สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ
ค่ะ อา
วันนี้
อี
หนู
อู
จะมา
มา
ร้องเพลง
เพน
Cover
อือ
ให้ฟัง
หัง
นะคะ
หา
พร้อมแล้วไป
ไป
อ่ะ ร้องเพลง
กะว่างามไหมเอ้า
เอ้ากระต่ายตกแป๊บหนึ่งนะคะ
ก็ก็ก็
ขอเวลานอก
ก็
หยิบน้องหน่อย หยิบน้องก่อน
เนี่ย
อืม
เนี่ย
มาเห็นยัง
อี
ร้องเพลง cover ก่อน เดี๋ยวป๊าป๊าให้กินขนม เดี๋ยวให้กินปีโป้เห็นยังร้องเพลง cover ก่อน
ก็มาเมียเมโอ้ขมาไม่ยายไป กัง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 ไกนี่ไม่ไม่ ไง ก็มา ยังก็ไป ยังไม่นี่ ยังก็ไก ยังไม่ กัง ไง
อ่า กินแล้วห้ามร้องนะคะ เดี๋ยวติดคอ บ๊ายบายก่อน บ๊ายบา
ไว
ย เดี๋ยวพบกันใหม่นะคะ
้ ทาง
จุ๊บ
ค่ะ <laughs>